สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TISCO Talk ทุกเทรนด์ซึ่งเป็นรายการที่เราจะมา talk ในทุกเรื่องราวของการลงทุน โดยดินนี้นะคะดิฉันพรรณภาพ่อบุญขามรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และในวันนี้นะคะดิฉันก็จะขอพาทุกคนนะคะมารับฟังกันนะคะในภาพรวมทางเศรษฐกิจโลกว่าหลังจากนี้นะคะเรายังคงต้องติดตามนะคะประเด็นปัจจัยความเสี่ยงอะไรๆนะคะที่สำคัญบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเรามารับฟังกันนะคะ โดยวันนี้นะคะ ก็จะขอพาทุกคนนะคะมาฟังกันในหัวข้อ ปรับพอร์ตไปที่ทางไหนเมื่อเฟดยังขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อจากนี้นะคะ และวันนี้เราก็อยู่กับคุณคมสรประกอบผลนะคะตำแหน่งหัวหน้าศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจและกลยุทธ์ทิสโก้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ก้องค่ะวันนี้นะคะเราก็เวียนมาบรรจบพบเจอกันอีกครั้งนะคะใน EP ที่ 8 แล้วนะคะ ก็หลังจากที่เราเจอกันนะคะใน EP ที่ 1 ที่ผ่านมานะคะ ก็วันนี้นะคะก็เลยอยากจะมาชวนพี่ก้องนะคะ ช่วยกันพูดคุยนะคะ ถึงภาวะเศรษฐกิจในช่วงตอนนี้กันนะคะ เอาละค่ะพี่ก้องคะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ทางฝั่งของยุโรปกันก่อนนะคะ ว่าตอนนี้นะคะทางยุโรปเนี่ยเรามองว่า สถานการณ์เงินเฟ้อเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ หลังจากที่ทาง ECB เนี่ยเขาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้ว 0.75% ค่ะ
ครับก็จริงๆยุโรปก็ดูเงินเฟ้อเนี่ยยังดูเป็นปัญหาค่อนข้างหนักอยู่นะครับเพราะว่า หลักๆก็มาจากการขาดแคลนพลังงานด้วยนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มาจาก ค่าเงินที่มันอ่อนนะครับเราจะเห็นเพิ่งมีข่าวไปว่า ยูโรกับดอลลาร์เนี่ยลงมาเท่ากันละนะครับจากแต่ก่อนเนี่ยยูโรก็จะมีค่ามากกว่าดอลลาร์ตลอดนะตอนนี้ค่าเงินยูโรก็ตกลงมาเรื่อยๆมันก็ทำให้การ import ของเข้าไปเนี่ยมันแพงขึ้นนะก็เป็น
ค่ะ
อีกแรงหนึ่งที่ทำให้เงินเฟ้อในยุโรปเนี่ยมันดูค่อนข้างจะเป็นปัญหาหนักขึ้นนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยตอนเริ่มเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยอเมริกาเนี่ยดูเหมือนจะมีปัญหาเงินเฟ้อเนี่ยสูงที่สุดนะเพราะว่ามีการกระตุ้นเศรษฐกิจไปตอนโควิดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เห็นตลาดแรงงานเนี่ยค่อนข้างตึงตัวในขณะที่ยุโรปเนี่ยปัญหาเนี่ยดูถ้าดูจากปีที่แล้วนะมันไม่ได้รุนแรงเท่าอเมริกานะเพราะว่าไม่ได้มีการกระตุ้นมากนะตลาดแรงงานไม่ได้ตึงตัวนะครับแต่พอมาปีนี้เนี่ยเริ่มมีการรบกันขึ้นมานะครับเริ่มมีความไม่แน่นอนหลายๆประเด็นในยุโรปนะค่าไฟฟ้าเนี่ยหลักๆเลยในยุโรปเนี่ยตั้งแต่ต้นปีนี้ขึ้นมา10เท่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยทำให้ ค่าครองชีพต้นทุนทุกอย่างเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับเราก็เลยเห็นยุโรปเนี่ยเทรนด์ของ ตัวเงินเฟ้อเนี่ยมันยังขึ้นอยู่นะครับในขณะที่อเมริกาเมื่อคืนเนี่ยเราเริ่มเห็นเทรนด์มันเริ่มเห็น peak ละนะครับแต่ว่ายุโรปเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็น
ค่ะ
peak เร็วๆนี้นะเพราะว่าแรงส่งจากค่าไฟจากค่าเงินอะไรพวกนี้มันยังส่งต่ออยู่ทีนี้เราก็อาจจะต้องเห็นการขึ้นดอกเบี้ยของยุโรปเนี่ย ยังต้องขึ้นต่อนะครับผมมีภาพมาให้ดูนะครับในสไลด์หน้านี้เราก็จะเห็นว่า
ค่ะ
ถ้าดูตามคาดการณ์ของตลาดวันนี้นะครับก็ ยุโรปเนี่ยคราวที่แล้วเพิ่งเริ่มขึ้นดอกเบี้ยมา 75 basis point นะครับ
ค่ะ
รอบหน้าเนี่ยน่าจะขึ้นที่ 75 basis point ต่อ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะยังขึ้นต่อเนื่องนะครับขึ้นไปสุดสักประมาณ 2% ต้นๆนะครับก็เป็น 2% กว่าๆเนี่ยอาจจะดูไม่เยอะนะครับแต่ว่าถ้าเราจำกันได้ยุโรปแต่ก่อนเนี่ยดอกเบี้ยติดลบมาตลอดนะครับแล้วขึ้นมาบวก2เนี่ย
ค่ะ
มันก็ถือเป็นอัตราดอกเบี้ยที่สูงสำหรับเขาละเศรษฐกิจที่มันเติบโตค่อนข้างช้านะครับ ถ้าไปดูเงินเฟ้อเนี่ย ก็อย่างที่บอกก็คือมันยังอาจจะยังไม่ได้เห็นพีคเร็วๆนี้นะครับแรงกดดันของ
ค่ะ
Central Bank ของ ECB เนี่ยก็ยังต้องส่งสัญญาณที่ค่อนข้างจะเข้มงวดอยู่นะครับในขณะที่เศรษฐกิจก็ดูยังมีปัญหาเยอะนะครับ มีปัญหาทั้งเรื่องการขาดแคลนก๊าซนะครับการผลิตซึ่งพอค่าไฟมันขึ้นมาแพงมากๆเนี่ย
ค่ะ
การผลิตหลายๆหลายๆส่วนเนี่ยก็ต้องหยุดไปนะเพราะว่ามันไม่คุ้ม
ค่ะ
นะ
ทีนี้ถามพี่ก้องนิดนึงนะคะจากปัญหาทางวิกฤตพลังงานของทางยุโรปเนี่ยที่กำลังเผชิญกันอยู่นะคะ ทาง EU เนี่ยเขามีออกมาตรการอะไรเข้ามาช่วยเหลือบ้างคะอย่างที่พี่ก้องพูดไปเมื่อสักครู่นะคะว่าตอนนี้คนที่รับภาระหนักเนี่ยจะเป็นประชาชนและที่ต้องมาจ่ายค่าไฟเพิ่มขึ้นแล้วตอนนี้เองเนี่ยก็ใกล้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะทางนี้ทาง EU เนี่ยเขามีออกมาตรการอะไรเข้ามาบ้างคะ
จริงๆมาตรการตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรมากนะมาตรการเนี่ยเขาใช้มาตรการก็คือการใช้กลไกตลาดเพื่อจะลด
ค่ะ
การนำเข้า ลดการใช้พลังงานนะครับการบริโภคพลังงานนะครับ ถ้าดูในสไลด์หน้านี้เนี่ย ไล่เรียงจากภาพทางซ้ายบนนะครับสถานการณ์การส่งแก๊สจากรัสเซียมายังยุโรปเนี่ยก็จะเห็นว่าตั้งแต่เดือน 6 เป็นต้นมาเนี่ย การส่งก๊าซเนี่ยมันเริ่มหายไปเรื่อยๆนะค่อยๆทยอยหายไปนะแล้วตอนนี้เนี่ยหยุดไปเลยนะแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับทีนี้
ค่ะ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือยุโรปก็ ตอนนี้ที่ทำอยู่ก็คือทำ2อย่างก็คือหาแหล่งพลังงานอื่นๆเข้ามาชดเชยนะครับ
ค่ะ
ก็มีการนำเข้า LNG มากขึ้นนะครับโดยหลักก็มาจากสหรัฐเป็นหลักนะครับ แต่มันก็ยังไม่พอนะครับ2ก็คือเขาก็ต้องลดการบริโภคก๊าซในประเทศนะครับรูปทางขวาข้างบนเนี่ยเป็นการบริโภคก๊าซของเยอรมันนะครับเทียบกับ5ปี average ย้อนหลังนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเห็นเดือน2เดือนล่าสุดเนี่ยเยอรมันเนี่ยบริโภคก๊าซเนี่ยลดลงจากค่าเฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก 20-25% ละ
ค่ะ
นะครับเพราะเนี่ย ซึ่งตรงนี้เนี่ย จริงๆมันไม่ได้เป็นมาตรการของทางภาครัฐนะแต่ว่ามันเป็นกลไกตลาดซะมากกว่าว่าอย่างที่บอกพอราคา ก๊าซราคาค่าไฟมันขึ้นมาเยอะเนี่ยพอต้นทุนมันสูงขึ้นมากๆเนี่ยการผลิตหลายๆตัวเนี่ยมันไม่คุ้มที่จะผลิตนะครับมันก็หยุดไป
ค่ะ
ดังนี้เราก็เลยเห็น การบริโภคก๊าซเนี่ยมันลดลงไปค่อนข้างเยอะในหลัก 15-20% นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ยุโรปเขามีการประเมินนะครับว่า ถ้ารัสเซียส่งก๊าซมาเนี่ยอัตราสักประมาณ 20% ของ capacity เนี่ย ยุโรปเนี่ยต้องลดการใช้ก๊าซประมาณสัก 15% นะเพื่อจะทำให้อยู่รอดในช่วงหน้าหนาว
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ย รัสเซียเนี่ยลดลงไปเหลือศูนย์นะครับงั้น 15% เนี่ยอาจจะไม่พอนะก็อาจจะต้องเป็นตัวเลขสัก
ค่ะ
20-25% นะที่ ยังก็มีการลดการบริโภคอยู่นะเพื่อให้ก๊าซเนี่ยเพียงพอต่อหน้าหนาวนะครับ
ค่ะ
ในรูปทางซ้ายข้างล่างเนี่ย development ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ายุโรปเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับในการประหยัดก๊าซหรือการหาแหล่งพลังงานอื่นๆนะเพราะว่าเราเห็นการเพิ่มขึ้นของตัว คลังเก็บก๊าซธรรมชาติในยุโรปอย่างในเยอรมันเนี่ย
ค่ะ
เป้าหมายเนี่ยเขาบอกว่าเดือนนี้เนี่ยควรจะได้สักประมาณ 80% เดือนหน้านะต้องได้สักประมาณ
อืม
85% แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเดือน
ค่ะ
9เนี่ยได้มาถึง 86% ละก็ทำได้ดีกว่าเป้านะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกคือกลไกตลาดมันกดดันให้ผู้ผลิตเนี่ยหยุดผลิตไปนะครับ เราก็เลยเห็นสุดท้ายเป็นรูปทางขวาล่างนะครับก็คือราคาก๊าซกับราคาค่าไฟเนี่ย พอสต็อกมันเริ่มขึ้นมาได้อยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะโอเคนะตลาดก็เบาใจลงไปนิดหนึ่งนะครับเราก็เห็นราคาก๊าซธรรมชาติเนี่ยลงมาเยอะพอสมควรนะครับในช่วง 2-3 สัปดาห์หลังนะครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกันค่าไฟก็ลงมา เยอะลงมาเร็วเหมือนกันนะครับแต่ว่า
อืม
มันก็ยัง ongoing นะปัญหามันก็ไม่ใช่ว่า
จะจบเลย
จะจบวันนี้นะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้ารัสเซียไม่ส่งก๊าซมาเลยเนี่ย
ค่ะ อา
ไอการบริโภคเนี่ยมันก็ต้องลดลง
ค่ะ
ต่อเนื่องนะไม่ใช่ว่าลดวันนี้พอสต็อกมา สูงแล้วก็จะกลับไปบริโภคที่อัตราเท่าเดิมได้นะครับ แปลว่า ให้ภาคการผลิตในยุโรปเนี่ย มันก็ต้องลดลง 20% ใช้ก๊าซลดลง
อืม
20%
ค่ะ
นะครับนั้นเนี่ยเราก็อาจจะเห็นช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยยุโรปอาจจะเข้าสู่ภาวะ recession นะครับเพราะว่าเขาไม่สามารถผลิตได้เท่าที่เคยเป็นมานะครับการภาคการผลิตเนี่ยมันจะหดตัวแรง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าต้นทุนพลังงานขึ้นมาสูงนะครับ implication ที่2ก็คือ ยุโรปโดยเฉพาะเยอรมันเนี่ยเป็นประเทศที่เกินดุลการค้าเกินดุลบัญชีเดินสะพัดมาตลอด
อืม
นะครับแต่พอมาปีนี้เนี่ยโดนพวกค่าไฟค่าพลังงานเข้าไปนะครับ
ค่ะ
ในขณะที่การผลิตต้องลดลงมันก็ส่งผลไปที่สินค้าส่งออกเขาก็มีลดลงอันเนี้ย ดุลการค้าดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ย
ค่ะ
เริ่มกลับมาติดลบนะครับเริ่มกลับมาขาดดุลนะครับซึ่งเยอรมันเนี่ยไม่เคยขาดดุลการค้ามาเลยนะเป็นประเทศที่ ส่งออกเป็นตัว drive เศรษฐกิจเป็นหลักนะครับ
อืม
มันก็กลายเป็นว่าพอขาดดุลเนี่ยมันก็ส่ง pressure ไปที่ค่าเงินอย่างที่เราบอกนะตั้งแต่ก่อนนี้เนี่ย
ค่ะ
ยูโรเนี่ยประมาณ 1.1 1.2 ดอลลาร์มาตลอดใช่ไหมตอนนี้เนี่ยลงมาเสมอเท่ากันละ
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เห็นไอ้ pressure ตรงนี้มันไปกระทบกับค่าเงินนะครับแล้วมันก็วนของค่าเงินอ่อนเนี่ยนำเข้าสินค้าก็แพงขึ้นนะมันก็เป็น pressure ต่อเงินเฟ้อเข้าไปอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาในยุโรปมันก็ค่อนข้างจะเรื้อรังแล้วก็น่าจะทำให้ยุโรปเนี่ยเป็นจุดอ่อนของเศรษฐกิจโลกนะครับในช่วงที่เหลือของปีนี้
ก็คือเรามองว่าทางยุโรปน่าจะเข้าสู่ภาวะ recession ก่อนภูมิภาคอื่นใช่ไหมคะพี่ก้อง
ใช่ครับก็ทั้งปัญหาด้านการผลิตแล้วก็การที่แบงก์ชาติเนี่ยต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อจะสกัดเงินเฟ้อ
ค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งอเมริกากันบ้างนะคะเมื่อคืนนี้นะคะพอประกาศตัวเลขเงินเฟ้อออกมาอยู่ที่ 8.3% ของเดือนสิงหานะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงกว่าที่ตลาดคาดนะพี่ก้องแล้วก็แต่ก็ยังดูต่ำกว่าของเดือนกรกฎาคมที่ประกาศออกมานะคะแต่ทีนี้ประเด็นที่สำคัญเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ core inflation ที่ประกาศออกมาใช่ไหมคะของเดือนสิงหาเนี่ยที่สูงที่ 6.3% นะคะเมื่อเทียบกับเดือนกรกฎาคมเนี่ยอยู่เพียงแค่ 5.9% พอประกาศมาปุ๊บตลาดล้มเทกระจาดเลยแดงทั้งแผงเลยนะคะรวมถึงทางฝั่งเอเชียเช้านี้ด้วยก็แดงกันหมดเลยนะคะที่ต้องถามพี่ก้องนิดนึงว่าตอนนี้ทั้งตลาดเนี่ยให้น้ำหนัก 100% ไปแล้วแหละว่าเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยแน่นอนที่ 0.75% ในอาทิตย์หน้านะคะที่ทางเราเนี่ยมองว่าเฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่แล้วก็เดี๋ยวจะมีการประชุมอีก2ครั้งด้วยใช่ไหมคะในปีนี้นะคะในเดือนพฤศจิกากับธันวานะคะว่าทางเราเนี่ยมองว่าหลังจากนั้นเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็พอสัปดาห์หน้าปุ๊บพอเฟดประกาศออกมาเนี่ยพี่ก้องมองว่าตลาดจะรับรู้ไปในทิศทางไหนคะให้พี่ก้องช่วยวิเคราะห์ให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับก็จริงๆผมว่า เฟดรอบหน้าเนี่ยขึ้น 75 basis point แน่นอนเนี่ยแล้วนะครับเพราะว่าตลาดก็คาดไปอยู่แล้วแล้วก็เงินเฟ้อมันออกมาแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่มีทางเลือกนะครับ คำถามมันอยู่ที่หลังจากนั้นมากกว่านะว่า
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยตลาดเนี่ยคาดหวังว่า 75 นะครับแล้วครั้งถัดไปจะลงไปเหลือ 50 นะครับครั้งถัดไปจะลงไปเหลือ 25 นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้พอเงินเฟ้อมันออกมาสูงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ไอ้ความคาดหวังว่าเฟดจะเริ่ม ถอนความเข้มงวดผ่อนความเข้มงวดลงไปเนี่ย มันก็อาจจะ ยากขึ้นนะครับ ตอนนี้ตลาดเริ่มกลับมาคาดหวังแล้วว่าเฟดอาจจะขึ้น 75 ครั้งนี้แล้ว 75 ต่อข้างหน้าอีกทีนึงนะครับ ซึ่ง จริงๆเราก็คิดว่า ก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะเพราะว่าถ้าเราไปดูเงินเฟ้อกันก่อนนะถ้าดูในสไลด์หน้านี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็ค่อนข้างจะผิดคาดนะครับ เส้นสีแดงที่เป็นตัว core inflation อย่างที่คุณแนนเล่าให้ฟังไปเนี่ย
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ทุกคนคาดว่ามันจะพีคไปแล้วแล้วมันจะค่อยๆทยอยลดลงนะครับ
อืม
แต่เดือนล่าสุดเนี่ยดันตายไม่จริงนะฟื้นกลับขึ้นมานะครับเด้งกลับขึ้นมากลับไปสูงเท่ากับตอนเดือน3เดือนมีนาคมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วจริงๆเนี่ย สิ่งที่น่ากังวลก็คือถ้าลองไปดูไส้ในของเงินเฟ้อนะว่า ปัจจัยไหนเป็นปัจจัยที่มัน drive ให้เงินเฟ้อมันกลับขึ้นมาสูงเนี่ย
ค่ะ
จริงๆถ้าเราไปดู ปัจจัยที่ดึงเงินเฟ้อลงมาก่อนก็คืออย่างที่เราทราบกันราคาน้ำมันราคาพลังงานนะครับที่น้ำมันมันเริ่มลงมานะจากที่เราเคยเห็น120เหรียญเนี่ยตอนนี้ลงมา80
อืม ค่ะ
90แล้วนะครับลงมาค่อนข้างเยอะมันก็ดึงให้เงินเฟ้อในส่วนของพลังงานเนี่ยมันลงเราก็เลยเห็น
ค่ะ
headline inflation เนี่ยยังอยู่ในขาลงอยู่นะครับ แต่ว่าที่เฟดน่าจะโฟกัสมากกว่าแล้วมันดูน่ากังวลมากกว่าก็คือเงินเฟ้อในส่วนของ core inflation นะครับ เราเห็น pressure ในส่วนที่เป็น sector ที่มันใช้ labor intensive นะครับ sector ที่ใช้แรงงานเยอะๆนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นร้านอาหารนะ food away from home เนี่ย แรงกดดันเงินเฟ้อเนี่ยมันขึ้นมาสูงมากนะ 0.9% month on month นะครับ แล้วก็เงินเฟ้อในส่วนของ medical care service นะค่ารักษาพยาบาลพวกนี้เนี่ยที่ต้องการที่ต้นทุนหลักๆเนี่ยเป็นต้นทุนค่าจ้างคนเนี่ย
ค่ะ
มันก็ขึ้นมาสูงนะครับ
ค่ะ
0.8 นะครับแล้วก็พวกค่าเช่านะค่าที่อยู่อาศัยซึ่งพวกนี้เนี่ย มันลงช้านะครับแล้วมันก็ยังเห็นมันอยู่ในเทรนด์ที่เร่งตัวอยู่นะครับ
ค่ะ
ค่าเช่าบ้านเนี่ย ปกติเวลาเช่าทำสัญญากันก็อาจจะเป็นปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันยังสูงอยู่นะกว่ามันจะลงเนี่ยมันก็ใช้เวลา อาจจะเป็น 12-18 เดือนกว่ามันจะลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้
ค่ะ
pressure ตรงนี้เนี่ยมันทำให้ core inflation เนี่ยมันยังไม่ลงนะครับมันกลับมาขึ้นด้วยก็เลยเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างน่ากังวลนะครับโดยเฉพาะสำหรับเฟด ตลาด รับข่าวเมื่อวานก็เลยอย่างที่เห็นนะครับแดง
ค่ะ แดงหมดเลย
กระจายนะครับ
ค่ะ
ถ้าไปดูตลาดบอนด์เนี่ยก็มีการเปลี่ยนคาดการณ์เหมือนกันนะครับจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังไปว่า
ค่ะ
คิดว่า 75 50 25 นะครับแล้วก็ปีหน้าก็อาจจะเริ่มใกล้ๆจะหยุดละนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็น 75 75 แล้วก็อาจจะ 25 ปลายปีนะครับ
ค่ะ
แล้วปีหน้าจะขึ้นดอกเบี้ยไปถึง 4.5% นะครับจากก่อนหน้านี้เนี่ยคิดว่าอาจจะขึ้นไปถึง
อืม
4 ต้นๆแล้วหยุดเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็น
ค่ะ
4 กลางๆนะครับซึ่งเวลาที่
ค่ะ
คาดการณ์ดอกเบี้ยมันเปลี่ยนเนี่ย มันส่งผลต่อ bond yield ต่อตลาดค่อนข้างเยอะนะครับเราก็เลยเห็น bond yield เนี่ยเด้งขึ้นมากระชากขึ้นมาเลยนะครับ2ปีเนี่ย ขึ้นไป 3.8 นะครับ
ค่ะ
10 ปีเนี่ยขึ้นไป 3.4 เป็น new high เลยนะครับพอ bond yield ขึ้นเยอะๆก็แน่นอนก็ไปกดดัน valuation ในตลาดหุ้นนะครับแล้วก็เห็นตลาดเนี่ยก็แดงอย่างที่เห็นนะครับ
ค่ะ
ก็เราคิดว่าไอ้ pressure แบบนี้เนี่ยมันก็คงยังคงอยู่เพราะว่าตัวเลขที่มันเศรษฐกิจที่มันยังออกมามันก็คงไม่มีอะไรที่จะไป ลดความกังวลตรงนี้นะครับเฟด ประชุมก็คงยังต้องส่งสัญญาณที่เข้มงวดต่อ
อืมค่ะ
นะครับประชุมครั้งหน้าขึ้น 75 basis point เขาก็ต้องส่งสัญญาณว่าต่อไปเนี่ยถ้าเงินเฟ้อยังไม่ลงเนี่ยก็ต้องขึ้นแรงๆแบบนี้อยู่นะ
ขึ้นอีก ค่ะ
ครับฉะนั้นเนี่ยตลาดก็คงกลับมาอยู่ภายใต้แรงกดดันของเรื่องเฟดอีกครั้งหนึ่ง
อืมแล้วพี่ก้องมองว่าจะเป็นไปได้ไหมคะที่อาจจะแบบขึ้นไปเลย1%อย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
ผมว่าอาจจะ เขาไม่น่า จะต้องทำรุนแรงขนาดนั้นนะครับเพราะว่า
ค่ะ
จริงๆมันถ้าทำแบบ เกินคาดการณ์ของตลาด
ค่ะ
มากๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มันผันผวนโดยไม่จำเป็นนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะใช้การส่งสัญญาณมากกว่าว่า75เนี่ย ถ้าเกิดมันยังไม่ลงเนี่ยก็จะขึ้น75ไปเรื่อยๆจนกว่าเงินเฟ้อมันจะลงอย่างชัดเจน
อืมค่ะแล้วอย่างนี้นะคะถ้าเกิดว่าเฟดเนี่ยเขาขึ้นอัตราดอกเบี้ยใน ความแรงแล้วก็เร็วขึ้นนะคะความเสี่ยงเรื่อง recession เนี่ยมันจะมาเร็วกว่าที่เราคิดไว้ไหมคะ
ใช่ครับก็อย่างที่เราเคยคุยกันไปนะว่าการเกิด soft landing ในช่วงการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยทำสำเร็จได้เนี่ย
ค่ะ
เคยขึ้นดอกเบี้ยมา11 cycle นะครับ เป็น recession เป็น hard landing เนี่ย8ใน11นะครับเหลือรอดเนี่ยแค่3นะครับซึ่งไอ้3ครั้งที่ Fed soft landing สำเร็จเนี่ยมันมี3 condition ด้วยกัน1ก็คือเงินเฟ้อต้องต่ำนะครับพอเงินเฟ้อต่ำเนี่ยเฟดก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยแรงนะครับสองก็คือการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็ต้องทยอยขึ้นอย่างช้าๆนะครับแล้วก็3เนี่ยก็คือพอทยอยขึ้นปุ๊บเนี่ยพอเห็นเงินเฟ้อเริ่มลงเนี่ยเฟดก็ต้องลดดอกเบี้ยมาอย่างรวดเร็วเพื่อจะรับไม่ให้เศรษฐกิจมันเข้าสู่ภาวะ
ค่ะ
recession นะครับ
ค่ะ
รอบนี้เนี่ยมันก็เลยยิ่งทำให้ความหวังมันริบหรี่ลงไปกว่าเดิมอีกนะเพราะว่า
อืม
เงินเฟ้อมันสูงมันไม่ลงนะครับเฟดก็ต้องขึ้นดอกเบี้ย เร็วขึ้นนะครับแล้วอาจจะขึ้นไปถึงจุดที่สูงขึ้นนะครับมันก็เป็นความเสี่ยงที่อาจจะทำให้ เกิดโอกาสเกิด recession เนี่ยมีเพิ่มขึ้น
ค่ะแต่ว่าตัวเลขอะไรที่เรายังต้องจับตาดูอยู่คะพี่ก้องว่าเนี่ยน่าจะเกิด recession แล้วพวกตัวเลขการจ้างงานหรืออะไรหรือเปล่าคะ
ก็จริงๆตลาดก็คงจะโฟกัสที่ตัวเลขการจ้างงานนะที่จะเป็นตัว
ค่ะ
confirm ว่ามันจะเกิด recession หรือเปล่านะเพราะว่า
อืม
จริงๆอย่างที่ตอนประกาศ GDP ไตรมาส 2 ไปเนี่ยหลายคนก็บอกว่า GDP หดตัวต่อกัน 2 ไตรมาสเนี่ย
ค่ะ
มันนับว่าเป็น technical recession แล้วนะ
อืม
ครับแต่ว่าเวลาที่เขาจะประกาศว่ามันเป็น recession จริงๆเนี่ยเขาก็จะไปโฟกัสที่การจ้างงานเป็นหลักนะเพราะว่าการจ้างงานเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้
ค่ะ
เศรษฐกิจเนี่ยมันฟุบเป็นเวลานานนะเพราะว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจไม่ดีนะครับบริษัทเริ่ม lay off คนเริ่มตกงานเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะวนไปกระทบที่การบริโภคนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ ยอดขายบริษัทลดลงไปอีกนะครับมีการลดการจ้างงานอีกนั้นเนี่ย
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่มันวนไปถึงการ lay off เนี่ยมันก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันเริ่มเข้าสู่โหมดที่ถดถอยอย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องโฟกัสที่ตรงนั้นนะครับ แต่ว่า มันก็ มันก็เป็นความลำบากของเฟดนะเพราะว่า คือ การจ้างงานเนี่ยมันก็เป็นตัวคือค่าจ้างอย่างที่เราให้ดูไปเมื่อกี้เนี่ยค่าจ้างเนี่ยมันก็เป็นตัว drive เงินเฟ้อเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไม่เริ่มตกงานเนี่ยค่าจ้างมันก็ไม่ลง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับมันก็เลยต้องเฟดเนี่ยต้อง balance ซึ่งเป็น balance ที่ยากมากในปัจจุบันเพราะว่า
ค่ะ
ค่าจ้างเนี่ยมันยังขึ้นในอัตราที่ค่อนข้างสูง
ค่ะทีนี้นะคะพี่ก้องคะถ้าเกิดว่าเฟดเนี่ยขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% ก็จะทำให้อัตราดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3-3.25% นะคะในขณะที่อัตราดอกเบี้ยของบ้านเราอยู่ที่ประมาณ 0.75% ตัวแกปความห่างของดอกเบี้ยตรงนี้ค่ะจะส่งผลกระทบยังไงต่อเศรษฐกิจไทยไหมคะอย่างเช่นแบบค่าเงินบาทเนี่ยพี่ก้องมองว่ามันจะอ่อนค่าลงอีกไหมหรือจะเป็นไปในทิศทางใดคะ
ครับก็แน่นอนมันก็จะกระทบกับค่าเงินนะอย่างที่เราเห็นไปเมื่อคืนเนี่ยถ้าดูภาพที่ฉายอยู่ตอนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเห็นค่าเงินบาทเนี่ยพอประกาศปุ๊บก็กระตุกขึ้นมาอ่อนเลยอ่อนขึ้นมาใกล้ๆกับตอนไฮเดิมเลย
ค่ะ
นะครับ ทีนี้เนี่ยปัจจัยที่มันจะ drive ตัวค่าเงินเนี่ยหลักๆมันน่าจะอยู่ที่ว่าเฟดเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยไปหยุดที่เท่าไหร่นะครับไอ้ขึ้นเร็วขึ้นช้าต่อ meeting by meeting เนี่ยอาจจะไม่ได้กระทบมากนะตัวที่กระทบหลักๆเนี่ยคือตลาดคาดว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยไป สุดที่เท่าไหร่นะก่อนหน้านี้ก่อนประชุมไม่ใช่ก่อนประชุมก่อนเงินเฟ้อจะออกเนี่ย ตลาดมองว่าขึ้นดอกเบี้ยไปถึงสัก 4.25 แล้วจะหยุดนะครับพอตัวเลขเงินเฟ้อออกมาสูงกว่าคาดเนี่ยมันก็กลายเป็น
ค่ะ
expectation เนี่ยมันขึ้นไปถึง 4.5 นะครับซึ่งในตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้วิวของค่าเงินบาทเนี่ยมันเปลี่ยนนะครับ ถ้าตามโมเดลที่เราใช้คำนวณเนี่ย ถ้าเฟด ขึ้นดอกเบี้ยไปหยุดสูงขึ้นเนี่ย 0.5 0.25 นะครับทุก 0.25% ที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยไปนะครับ มันจะทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าลงประมาณสัก25 สตางค์
อื
นะครับทีนี้
ม
รอบที่แล้วตอนคาดกันว่าเฟดจะหยุดที่ 4.25 เนี่ยค่าเงินบาทมันอยู่สักประมาณ 36.7 อะไรเงี้ยนะครับทีนี้ถ้าเกิดคิดเชื่อว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยไปถึง
ค่ะ
4.5 จริงๆเนี่ยเราก็อาจจะเห็นค่าเงินบาทอาจจะไปแตะ 37 ได้นะครับงั้นเนี่ยช่วงนี้มันก็คงอยู่ใน โหมดที่ยังอ่อนอยู่นะครับแล้วก็
ค่ะ
ถ้าตามที่เราคำนวณเนี่ยก็มีโอกาสที่กรอบบนเนี่ยมันจะไปแตะ 37 นะครับในช่วงระยะสั้นๆ
ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวทางกนง.บ้านเราก็จะมีประชุมใช่ไหมคะน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนหรือเปล่าคะพี่ก้อง
ครับแต่ว่าจริงๆผมก็ไม่ได้มองคือค่าเงินเนี่ยเราก็ไม่ได้มองว่ามันจะแบบอ่อนไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจริงๆมันนอกจากปัจจัยเรื่องของเฟดที่จะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยปัจจัยของ
ค่ะ
Fundamental ของค่าเงินบาทเนี่ยมันก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับทางการเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวที่
อืม
เริ่มกลับเข้ามา
ค่ะ
เร็วขึ้นนะครับ ปีหน้าเนี่ยเราก็มีการปรับตัวเลขท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นนะจากตอนแรกคาดประมาณสัก20ล้านนะครับตอนนี้ ขึ้นมาเป็น24ล้าน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวดุลบัญชีเดินสะพัดบ้านเราก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็ประกอบกับบ้านเราก็เพิ่งเริ่มขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วก็จะทยอยขึ้นตามเขา
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็น่าจะทำให้ ค่าเงินบาทเนี่ย มันอาจจะอ่อนบ้างในระยะสั้นนะครับแต่ว่า
อา
คิดว่าถ้าในระยะกลางถึงยาวเนี่ยมันก็มีโอกาสกลับมาแข็งได้นะครับ against ดอลลาร์
ค่ะ อืมแล้วอย่างนี้พี่ก้องคาดว่ากนง.น่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับในประชุมครั้งถัดไปเนี่ยค่ะ
จริงบ้านเราคงขึ้น 25 basis point ไปเรื่อยๆนะเพราะว่า
ไปเรื่อยๆค่ะ
มันยังต่างกันอยู่เยอะคือบ้านเราเนี่ย
อืม
เศรษฐกิจเนี่ยยังไม่ได้กลับไปถึงจุดที่ก่อนจะเกิดโควิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันยังต้องการการประคับประคองจากดอกเบี้ยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นดอกเบี้ยเร็วเกินไปเนี่ยมันก็จะยิ่งไปกดดันให้เศรษฐกิจมัน ลำบากขยายตัวได้ช้าลง
ค่ะแล้วจากสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะอยากให้พี่ก้องช่วยแนะนำนิดนึงนะคะว่าเราควรจะลงทุนใน sector ไหนนะคะแล้วก็อาจจะลงทุนในประเทศไหนที่พี่ก้องคิดว่าน่าจะเป็นประเทศที่เหมือนหลุมหลบภัยน่าจะได้ดีค่ะพี่ก้อง
จริงถ้าเป็นช่วงนี้เนี่ยมันก็ โฟกัสหลักๆเนี่ยมันก็อยู่ที่นโยบายการเงินที่มันเข้มงวดขึ้นทั้งหมดนะที่เราคุยกันไปวันนี้ก็คือทั้งยุโรปทั้งอเมริกาเนี่ย
ค่ะ อืม
ต้องขึ้นดอกเบี้ย แรงนะครับแล้วก็น่าจะเร็วกว่าที่เคยคาดกันมานะครับ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ สินทรัพย์ต่างๆเนี่ยมันโดนกดดันไปพร้อมๆกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็น safe haven หรือ risky asset เนี่ยมันลงพร้อมกันหมดคือเวลาที่
ค่ะ
central bank tighten เนี่ย
อืม
ก็คือทำให้เงินมันหายไปจากโลกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ราคาสินทรัพย์ทั่วโลกเนี่ยมันก็จะลดลงพร้อมกันนะครับก็เลยเป็น เราคิดว่ามันก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับในช่วงนี้ นะครับ ถ้าจะมีอะไรที่ดูดีบ้างในระยะสั้นๆเนี่ยก็จะเป็นถ้าดูเป็นประเทศเนี่ยก็จะเป็นจีนนะครับที่ นโยบายเนี่ยมันอาจจะสวนทางกับคนอื่นนะครับจีนเนี่ย ปีที่ 2020 เนี่ยที่จีน ที่ประเทศอื่นๆโดนโควิดกันเนี่ยจีนเนี่ยเริ่มฟื้นตัวจากโควิดแล้วนะครับ 2021 เขาก็เลยเหยียบเบรกก่อนชาวบ้านนะครับ
ค่ะ
พอมาปีนี้ 2022 เนี่ยจีนเริ่มกลับมาเหยียบคันเร่งเศรษฐกิจมากขึ้นนะมีมาตรการออกมากระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับแล้วก็ปลายปีนี้เนี่ยเขามีการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ด้วยนะครับก็ต้องพยายามจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันมีเสถียรภาพในประเทศนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะทำให้นโยบายของจีนเนี่ยมันสวนทางแล้วมันก็น่า จะเป็นบวกกับตลาดหุ้นจีน
อืม
ในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น sector เนี่ยเราก็มองว่าด้วยภาวะที่มันยังมีความเสี่ยง recession เนี่ยก็น่าจะเป็น sector ที่มันปลอดภัยจาก recession หน่อยนะครับอย่าง sector พวก
ค่ะ
healthcare นะครับที่
อืม Healthcare
อย่างที่เมื่อกี้เราให้ดูตัว เงินเฟ้อไปนะครับ
ค่ะ
healthcare เนี่ยเป็นกลุ่มที่เขามี pricing power นะครับ
ใช่ค่ะ
ต้นทุนของจ้างหมอแพงขึ้นเขาก็ส่งต่อไปให้ผู้บริโภคคนผู้ป่วยนี่แหละก็เป็นคนจ่ายนะครับฉะนั้นเนี่ยกลุ่มพวกนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะโดนกระทบจากเงินเฟ้อน้อยเพราะว่า pricing power เขาเยอะ สองก็คือมันโดนกระทบจากเศรษฐกิจน้อยนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจดีเศรษฐกิจแย่เนี่ย demand ไม่ได้แปรผันตามเศรษฐกิจ
เราก็ต้องรักษาถ้าเราเจ็บป่วยค่ะ
ยิ่งเศรษฐกิจแย่จะป่วยหนักกว่าเดิมนะครับก็อาจจะต้องรักษาเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เราก็มอง healthcare เนี่ยก็อาจจะเป็นหลุมหลบภัยที่ดีในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ
ค่ะแล้วอย่างกลุ่มเทคล่ะคะพี่ก้องมองว่าเป็นยังไงบ้างคะจะโดนกระทบไหมคะ
tech ระยะสั้นๆก็คิดว่ามันก็คงโดนกระทบจากตัว
ค่ะ
bond yield ที่มันอาจจะเด้งขึ้นไปนะตอนนี้มันเริ่มเห็น new high มันก็อาจจะมีการ ทะลุขึ้นไปอีกนะมันก็อาจจะกดดันกลุ่ม
ค่ะ
tech
อืม
ในระยะสั้นๆนะแต่ว่าระยะยาวเราก็ ยังชอบนะเราคิดว่า tech เนี่ยมันก็ มีภาพในการเติบโตที่ค่อนข้างชัดนะครับ
ค่ะ
ในระยะยาวๆฉะนั้นก็อาจจะถือเป็นโอกาสที่จะเข้าไปสะสมได้เหมือนกันถ้ามันลงมาแรง
ค่ะเอาละค่ะก็เดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาสู่ในช่วงของ Q&A กันเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามก็พิมพ์คำถามส่งกันเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูคำถามสักครู่หนึ่งนะคะ คำถามเข้ามานะคะ มีโอกาสช็อกไหมคะที่เฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย 1% เลยเพราะดูแล้วเหมือนกับว่าเงินเฟ้อเนี่ยยังไม่ยอมลงเหมือนเมื่อกี้ที่แนนถามทางพี่ก้องไปนะคะ
ครับก็คิดว่ายังไม่น่านะอย่างที่ยังคุยมาเมื่อกี้ว่า75เนี่ยมันก็รุนแรงละนะครับเขาก็น่าจะใช้การส่งสัญญาณมากกว่าว่า ถ้ามันยังไม่ลงก็จะขึ้นในดอกเบี้ยในอัตราที่เร็วแบบนี้ไปเรื่อยๆซะมากกว่า
ค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถามถึงทิศทางราคาน้ำมันนิดนึงนะคะพี่ก้องมองว่าราคาน้ำมันน่าจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ
น้ำมันเนี่ยผมคิดว่าต่ำกว่า90เหรียญเนี่ยต่ำเกินไปนะครับคิดว่าควรจะยืนเหนือ90เหรียญนะเพราะว่าหนึ่งก็คือ
อืม ค่ะ
OPEC เนี่ย มีท่าทีชัดเจนว่าเขาไม่อยากให้น้ำมันเนี่ยต่ำกว่า90นะรอบที่แล้วเนี่ยที่ OPEC มีการประชุมเนี่ย ลดโควต้าการผลิตลงมานะเพราะว่าเห็นน้ำมันมันต่ำกว่า90นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ OPEC เนี่ย pricing power ตอนนี้มันกลับไปที่ OPEC ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่า ถ้าเรากลับไปดูเนี่ยช่วงน้ำมัน100เหรียญ120เหรียญเนี่ยคู่แข่งที่เป็นผู้ผลิตเนี่ยอย่าง Shale Oil เนี่ย ไม่มีการเพิ่มปริมาณการผลิตเลยนะครับอันนี้
ค่ะ
OPEC เนี่ยเป็นคนที่ควบคุม supply โลกได้แทบจะ 100% เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาอยากให้ราคามันเกิน90เนี่ยเขาก็มีเครื่องมือที่จะทำได้ให้มันเกิน90เราก็เลยมองว่ามันน่าจะทำให้ราคาน้ำมันที่ ต่ำกว่า90เหรียญเนี่ย มันต่ำเกินไปนะควรจะยืนเหนือ90
ค่ะ คำถามถัดไปนะคะขอหุ้นรายตัวที่ดูปลอดภัยและแข็งแรงกว่าตลาดอันนี้อาจจะต้องมาเป็นทางพี่วัดนะคะที่มาแนะนำภาพรวมตลาดแล้วก็แนะนำหุ้นเด่นประจำเดือนนะคะ โอเคค่ะ ค่ะก็ดูเหมือนน่าจะไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณคมสรประกอบผลนะคะที่ให้เกียรติมาอัปเดตภาพรวมของเศรษฐกิจโลกให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็ทุกท่านนะคะสามารถรับชมคลิปย้อนหลังนี้ได้นะคะที่ทาง Facebook TISCO e-Research นะคะยังไงก็ขอฝากรายการ TISCO Talk ทุกเทรนเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งเราจะออกอากาศในทุกๆวันพุธนะคะช่วงเวลา บ่ายโมงครึ่ง เป็นต้นไปผ่านช่องทางทาง Facebook TISCO e-Research ค่ะแล้วมาคอยติดตามกันนะคะว่าสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครนะคะและเราจะยกหัวข้อไหนมาพูดคุยกันนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ